สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชื่อนายใหม่ช่องบุญยิ่งสาแก้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดพร้อมกัน 2 ดวง กับหลอดไฟบ้านนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียของไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์ต่างกันอย่างไรนะครับ และความสว่างของไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์ต่างกันขนาดไหน ไปเริ่มรับชมกันเลยครับ โซลาร์เซลล์ที่เราจะใช้นะครับ 200 วัตต์ดวงหนึ่งครับ อีกดวงหนึ่ง 1,000 วัตต์ครับ มาพร้อมรีโมทควบคุมนะครับ ตอนนี้เวลา 5 โมงนะครับ 50 นาทีนะครับ โดยที่นอกบ้านสว่างนะครับ แต่พอปิดม่านปุ๊บมืดเลยครับ เราจะมาดูไฟบ้านก่อนนะครับ ว่าสว่างมากน้อยขนาดไหนครับ เปิดเลยครับ นี่คือความสว่างของไฟบ้านนะครับท่านผู้ชมนะ ก็สว่างมากเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วมาดูโซลาร์เซลล์ก่อนครับ ว่าโซลาร์เซลล์สองดวง เปิดพร้อมกันสว่างขนาดไหน เราจะพามาชมข้อดีข้อเสียของโซลาร์เซลล์และไฟบ้านครับ ปิดไฟ มีรีโมทควบคุมครับ กดไปที่ on นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดไปเลยปึ๊บติดพร้อมกันครับ นี่มาดูความสว่างครับ นี่คือความสว่างครับท่านผู้ชม นี่คือความสว่างของโซลาร์เซลล์ครับ เปิดสองดวงพร้อมกัน แล้วเราจะเปิดไฟบ้านอัดไปเลยครับ นี่ครับ ดูดีนะครับผมจะเปิดไฟบ้านแล้วปึ๊บครับ เปิดไฟบ้าน ปิดไฟบ้านครับ ก็ถือว่าไฟบ้านก็ถือว่าสว่างห่างชั้นกับโซลาร์เซลล์ก็คือไฟบ้านสว่างกว่านั่นเองนะครับ แต่มาดูข้อเสียของโซลาร์เซลล์กันก่อนนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียมีอย่างไรนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าชาร์จไฟนะครับ ถ้าชาร์จไฟโซลาร์เซลล์หมายถึงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทิ้งไว้มันก็มีข้อดีเยอะแยะครับ ก็คือเราไม่ต้องใช้ไฟบ้านเลยนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ ถ้าใช้ไปเป็นเวลานานๆประมาณ 7-8 ชั่วโมงมันจะหมดนะครับ ก็คือเราจะใช้ได้ไม่นานเหมือนไฟบ้าน ไฟบ้านต้องการปุ๊บก็คือใช้ได้ตลอดเลย แต่พวกนี้มีขีดจำกัดของมันนะครับ บางดวงก็สว่างมากบางดวงก็สว่างน้อยอยู่ที่วัตต์ด้วยนะครับ ข้อเสียของโซลาร์เซลล์คือถ้ามันไม่มีแดดนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่สามารถชาร์จไฟได้เยอะนะครับ มันต้องอาศัยแดดเยอะๆแดดจัดๆนะครับ ข้อดีคือช่วยประหยัดไฟนั่นเองครับ ข้อเสียคือมันจะจำกัดเวลานะครับ ข้อเสียคือจำกัดเวลา และข้อเสียตัวหนึ่งก็คือ มันจะชาร์จไม่ได้ถ้าไม่มีแดดนะครับ ถ้าหน้าฝนครึมๆนี่หมดจบข่าวเลยนะครับ ส่วนไฟบ้านนะครับ ข้อดีคือเปิดเมื่อไหร่ก็สว่างนะครับ ไม่เหมือนโซลาร์เซลล์ถ้าหมดก็คือหมดเลยนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเปิดนานๆค่าไฟก็จะต้องจ่ายทุกเดือนนะครับ ข้อเสียคือจ่ายค่าไฟทุกเดือน แต่ข้อดีคือเปิดตอนไหนก็สว่างครับ นี่คือข้อดีข้อเสียของโซลาร์เซลล์และข้อดีข้อเสียของไฟบ้านนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ